เอาละครับ รอบนี้เราจะมาทำตัว Unity WebXR Exporter ทู กับเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง ขึ้นไปนะฮะ หรือ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปก็ได้เนี่ย ปกติเราจะใช้กันคือ สองพันสิบเก้า เนาะ รอบนี้ใช้ สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราจะเริ่มจากการหาตัวละครใน Mixamo ก่อน โดยการเข้ามาที่เว็บไซต์ mixamo dot com ครับ ทำการล็อกอินนะฮะ ล็อกอินเสร็จแล้วเราก็ sign in ด้วยบัญชีที่เรามีอยู่นั่นเองครับผม พอ sign in เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการ create ตัวละครได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะไปหาต้นแบบตัวละครของเราใน Character นะครับ ในเมนูชื่อ Character นะครับ Character เราจะเป็นเกม Zombie Shooter ธรรมดาเนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ หรือเป็นซอมบี้ที่ที่เดินเข้ามาหาเราอาจจะเป็นเจ้านี้นะครับ War Zombie หรืออาจจะเป็นพวกตัวละครที่มันไม่หนักมากนะครับ พวกไม่หนักมากนะหาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ สองสาม ตัวนะครับ เอาตัวที่เป็นแบบเบสแลมแล้วกันนะเป็นโรงพยาบาลโรคจิตโรงพยาบาลบ้าแล้วกันนะครับเนี่ยพวกนี้พวกซอมบี้พวกนี้นะครับ ก็เลือกเจ้านี้แล้วกันนะฮะ War Zombie นะครับ เจ้า War Zombie ก็เป็นซอมบี้ที่มาแบบ จากทหารเก่านะครับ War Zombie ตัวนี้แหละนะฮะเราก็จะดาวน์โหลดลงมาก่อนเป็น template แรกก็คือท่าแบบ T-pose นะครับ ก็ดาวน์โหลด เอฟ บี เอ็กซ์ for Unity เป็น T-pose ดาวน์โหลดลงมาก่อนหนึ่งตัว เสร็จแล้วเราหาท่าแอนิเมชันสองท่าผมคือท่าที่มันเดินมาหาเรานะครับ ไปที่แอนิเมชัน Zombie Walk นะครับ ผมว่า Zombie Walk เนี่ยมันดูมันดูไม่น่าเกรงขามเนาะถ้าจะเป็นแบบตัวซอมบี้แบบนี้นะฮะเราดูได้นะ Zombie Pack เนี่ยมันจะมีท่าพวกนี้นะครับ ดูกันนะฮะ ว่าดูไม่เท่ฮะ walk ธรรมดานี่แหละ ผีแบบเดินมาหาเราแบบหน่วยนาฏหรือแบบไหนก็ได้ คือเป็น ซอมบี้เดินเข้ามาแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเดินเข้ามาอย่างนี้เลย วิ่งเข้ามาหาเราใช้แบบ in place นะฮะเลือกแบบ in place แล้วก็ทำการดาวน์โหลดลงมาครับผม with skin เช่นเดิมนะครับ with skin เช่นเดิม in place แล้วก็มี dead นะครับ dead ซอมบี้ก็จะต้องมีท่าตายของมันเนาะก็เวลามันโดนยิงนะครับ อาจจะมีท่าตายสัก สองสาม แบบแล้วกันนะครับ มีแบบแรกก็ สักครู่หนึ่งนะฮะ เนี่ยท่านี้นะครับ ดาวน์โหลดแบบหนึ่งนะครับท่าตายมีสักสองแบบแล้วนะ มีแบบแรกคือทิ้งลงไปเลยนะครับ กับสองคือ โดนยิงแล้วก็ก้มมาข้างหน้านะครับ เอาสักสองท่านะครับ นี่ประมาณนี้นี่คือการเตรียม asset แรกที่เป็นตัวของซอมบี้ที่เดินเข้ามาหาฉากของเราครับผม ทีนี้ตัว tool ที่เราจะใช้นะครับเป็น Unity WebXR Exporter นะครับ เอ็กซ์ อาร์ Exporter นะครับ ก็ใช้ของตัวนี้ครับ GitHub ของ De-Phanter แล้วกันครับตัวนี้ครับ GitHub ของ De-Phanter นะครับ เข้ามาที่ GitHub ของมันก่อนนะครับ แล้วเราก็จะกดลิงก์นี้รอไว้เลยครับ เลื่อนลงมาที่ดาวน์โหลดเนี่ยลิงก์แรกนะครับปึ๊บมาและลิงก์ที่ สอง ครับ ก็เปิดตัว Interaction Tool คู่ไปด้วยเลยนะครับ สอง ตัวนี้นะครับ เวลาติดตั้งเราติดตั้งผ่านตัว Scope Registry นะครับ แล้วก็ผ่านตัว Package Manager คือไปที่ Project Setting แล้วก็ Package Manager ครับ ใส่ Scope เข้าไปนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปเปิดตัว Unity กันครับ เปิดขึ้นมาก็ New Project เป็น ทรี ดี เลยนะฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้ลงเวอร์ชันใหม่เลยเนาะ ผมก็ใช้ตัวเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละนะครับ มันไม่มีปัญหาหรอก ยี่สิบสอง ก็ได้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ผมจะใช้ชื่อเกมว่าเอ่อ In the House of Madness นี่นะเป็น ทรี ดี Create Project รอเลยครับผม รอจนกว่ามันจะ run ตัว project เราจะ switch มันเป็นตัว WebGL Platform นั่นเองครับผมตรงนี้ ระหว่างที่กำลังรออยู่นะฮะ ผมไปสร้าง Firebase รอดีกว่านะครับ firebase dot google dot com นะครับ แล้วก็หาตัวคอนโซลขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ เข้าไปที่คอนโซลแล้วก็ไปหาสร้างตัวโปรเจกต์ใหม่เพื่อให้เป็นเกมแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ add project เข้ามาใหม่นะครับ In the House of Madness นี่ เว้นวรรคหน่อยให้มันเท่ๆ ส่วนตัว ไอ ดี ตรงนี้ก็ ยาวไปเนาะ In the House อ่ะ House of Madness อืม ได้ไหมโมโดนเอาไปละ A House of Madness นี่ชื่อเกม A House of Madness นะครับ เออ นี่แหละนะฮะ Continue รอไปเลย Select ไอ ดี ของตัวเอาตัวไหนก็ได้นะครับ ผมเอาตัวเว็บไซต์ของตัวเองแล้วกันนะครับ ไอ ที ซี เอส ดอท ไอ โอ Immersive Technology อ่ะ Create Project รอจนกว่า Firebase มันจะ create project ระหว่างนี้ Unity ก็ create ไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะ create ตัว hosting ของเจ้าตัว Firebase ของเราครับผมตรงนี้ ดังนั้นเราก็จะต้องมาเตรียมความพร้อมของเครื่องเราก่อนนะครับ เตรียมความพร้อมของเครื่องเราก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นตัว Visual Studio Code ขึ้นมาแล้วก็ run setup ตัว Node.js นะครับ อย่าลืมติดตั้ง Node.js นะครับ เบื้องต้น ติดตั้ง Node.js ก็ไปโหลดที่ node dot js dot org นะครับ เข้าไปที่ตัวเว็บไซต์มันเลย แล้วก็หน้าแรกก็ได้เนี่ยกดที่นี่เลยนะครับ recommend for the most user นะครับ เสร็จแล้วเราก็อาจจะ set up ตัว Visual Studio Code ขึ้นมาก่อนครับผม ผมเปิด Visual Studio Code ขึ้นมาครับผม ผมจะไปที่เมนู Terminal แล้วก็เลือก New Terminal ขึ้นมาครับผม Terminal จะปรากฏขึ้นมานะครับเออจริงๆมี XAMPP อยู่แล้วแต่คงไม่ต้องก็ได้เนาะ ผมจะทำการ Firebase Login ดูก่อนว่ามันใช่อีเมลเดียวกันไหม ถ้ามันไม่ใช่ผมต้อง log out ก่อนนะครับ เพื่อทดสอบดูว่าอ่าไม่ใช่เนี่ย ผมต้อง Firebase log out นะครับ log out แล้วค่อย login ใหม่เป็นบัญชีที่ผมใช้บัญชีเดียวกันนะครับ ตัวนี้แล้วก็พิมพ์คำสั่งเดิม login มันจะเด้งเบราว์เซอร์นะครับ เด้งเบราว์เซอร์กด Y enter เด้งเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เลือกบัญชีเดียวกันกับตัวนี้แหละ ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อครู่นี้ กด allow ยอมรับมันแล้วก็ปิดครับผมกลับมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่า Visual Studio Code ของเราใช้งานได้แล้วนะครับ พิมพ์ cls ครับ clear screen หน้าจอ Firebase init ลบลบ project นะครับ ชื่อโปรเจกต์เมื่อกี้ A House of Madness A House of Madness นะครับ yes ปึ๊บ หาคำว่า hosting config files for Firebase hosting hosting ตัวแรกนะครับ hosting ตัวแรกตัวล่างไม่ต้องนะเอาตัวแรกกด enter ปั๊บ ชื่อโฟลเดอร์ A House of Madness นะพิมพ์ชื่อเดียวกับ ไอ ดี ไปเลยนะครับปึ๊บ นี่ ต้องการสร้างไฟล์ index หน้าแรกไหมอ่าไม่จำเป็น no GitHub ต้องการจะ build deploy ผ่าน GitHub ไหม ถ้าใครมีเมนู GitHub ทำได้ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร กด no ไปก่อนก็ได้ครับ ยังไม่ต้องนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยครับผม พิมพ์ Firebase serve นะครับ มาพิมพ์อะไรในนี้เนาะแต่ที่จริงๆ มันก็มี XAMPP อยู่แล้ว แล้วก็มาสร้างในโฟลเดอร์ XAMPP ไม่เป็นไรนะครับ create ไปก่อนนะครับ เพื่อจะได้ทดสอบนะครับเนี่ย localhost ห้าพัน แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีหรอกนะฮะตอนนี้ ระหว่างนี้ PowerShell มันก็ทำงานอยู่เนาะ ผมก็ htdoc แล้วผมก็เข้ามาที่ A House of Madness อยู่ที่นี่นะครับเนี่ยโฟลเดอร์จะมี สี่ศูนย์สี่ กับ index นะครับ กลับไปที่ดู Unity นะครับทำการ set up นะครับ ไปที่ File เลือก Build Setting นะฮะ เปลี่ยนเป็น WebGL Compressor ห้าร้อยสิบสอง พอนะครับ เนื่องจากเป็นเว็บนะครับ Fast Compress นะครับ Faster Runtime เลือกเป็น Small Build นะครับ เข้ารหัสแบบ เอ เอส ที ซี Apply Override รอบแรกนะครับ เสร็จแล้วค่อย Switch Platform ครับผมตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะเร็วๆนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ทุกคนสามารถ pause แล้วก็กลับมาทำใหม่ได้ Switch Platform เป็น WebGL ครับ เสร็จแล้วเราจะมาติดตั้งเจ้า WebGL Exporter ทู กันนะครับ อยู่ในเว็บตัวนี้นะครับ ไปที่ Project Setting แล้วก็ Package Manager Open U P M นะ Open U P M Copy ตัวนี้ไว้นะครับ Scope ตัวนี้ไว้ เวลาทำงานนะครับ ไปที่ตัว Edit นะฮะ เมนูอยู่ใน Edit และ Project Setting แล้วเราก็ไปเปิดตัว Package Manager ครับ ระหว่างนี้รอเนี่ยมันจะขึ้นตัวนี้ Player Setting Resolve อะไรบางอย่างหน่อย อ่าน Error Message นะฮะ ตรงนี้ก็อ่ะ Publishing Setting ผมเลือกเป็น Disable นะครับ Other Setting นี่มันขึ้น มันบอก WebGL สอง Linear ไม่ไม่ได้มัน support หนึ่งนี่คือพวก iOS อะปัญหาเปลี่ยนเป็น Gamma แพลตฟอร์ม iOS มีปัญหาหมด ทั้งที่จริงเราไม่ได้ทำแต่เราก็ต้องใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ High Quality เลือกเป็น Normal Quality นะครับ ประมาณนี้ โอเค เมื่อเสร็จแล้ว Package Manager เนี่ย ตรงนี้แหละนะครับ Package Manager ใน Project Setting นะครับ ใส่ Open นะครับ ยู พี เอ็ม แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล ลงไปนะครับ วาง ยู อาร์ แอล ลงไปเสร็จแล้วเราก็มาเลือก com dot dpanther ครับผม ใส่เข้าไปที่นี่ scope com dot dpanther กด save ครับ save เสร็จเราจะสามารถที่จะใช้ library ของตัว WebXR Exporter ทู ได้นะครับ ระหว่างนี้ก็กดไปที่ เอ็กซ์ อาร์ Plugin Management นะครับ install รอเลยนะครับ install รอเลย เดี๋ยวมันจะมีให้เราเลือกอะไรบางอย่างนะครับ มันจะมีให้เราเลือกอะไรบางอย่าง หลังจากที่เราติดตั้งแพ็กเกจเสร็จ แต่ตอนนี้เรายังไม่ติดตั้งแพ็กเกจเนาะ เราแค่ไป set up ตัว Open ยู พี เอ็ม เสร็จแล้วนั่นเองครับผม เดี๋ยวเรารอไว้หนึ่งนะฮะ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะอยู่ใน Windows Package Manager เลือก Package เลือก My Registry ครับ อ่า โอเค กดปิด กดปิดไปที่ Windows Package Manager นะครับ หาคำว่า My Registry นี่อยู่นี่ ติดตั้งตัวแรกก่อนเลย install WebXR Export นะครับ WebXR Export install เสร็จแล้วก็มาที่ WebXR Interaction ครับ กด install Interaction คือการโต้ตอบด้วยการกด trigger การกดปุ่ม grab การใช้ exit อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ ติดตั้ง sample ได้ไหม ก็ได้ ติดตั้งไปหน่อยก็ได้ มันจะให้ซีนหนึ่งที่เป็นซีนเอ่อ desert ก็คือซีนที่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่เป็นทะเลทรายมาให้เราหนึ่งตัวนะครับผมกดปิดไปก่อนครับผม มันจะมี sample อยู่นี่เนี่ย scene desert เนี่ย มันจะให้ซีนนี้มานะครับ กด play เนี่ย มันรันใน editor ได้นะ กด play เนี่ยมันจะได้ตัวนี้ครับ เราสามารถเอาเมาส์เนี่ยจิ้มลาก ถ้าเราใช้ WebXR นะครับ มันก็จะสามารถที่จะหยิบจับของข้างในนี้ได้ครับผม แต่เนื่องจากเราจะทำเกมยิงซอมบี้ shooter เนาะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันตรงนี้นะครับ อ่ะ ระหว่างนี้พอเสร็จหมดแล้วนะครับ ไปที่ Windows นะครับ เนี่ย WebXR Copy WebGL Template ครับ กด Continue เรียบร้อย ไปที่ Files เลือก Build Setting นะครับ Player Setting หาคำว่า Resolution and Presentation นะครับ เลือก WebXR Full View สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้แหละนะเมื่อเลือกเสร็จกดปิดครับ เหมือนไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยเนาะ กดปิดนะครับ กดปิด หลังจากนั้นครับผมเราจะทำการ set file build setting add scene เป็นซีนแรกนี้ก่อน ทดสอบซีนแรกนี้ก่อนนะครับนะทดสอบซีนแรกนี้ก่อน เสร็จแล้วเราจะไปที่ตัว File Build Setting รอบหนึ่งขออภัยปิดเร็วไปนิดนึงนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับที่ WebXR ตรงนี้เนี่ย WebXR ตรงนี้ Web X R Plugin Management นะครับ มาที่ เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ จะมีคำว่า WebXR Export กดจิ้มถูกเข้าไปนะครับ กดปิดครับผม เมื่อกดปิดแล้วนะฮะ เราจะต้องทำการสร้างนะครับ Asset นะครับ คลิกขวา create script folder script ขึ้นมาก่อน ทำไมต้อง create folder script ครับ ปกติเนี่ยแพ็กเกจคำสั่งต่างๆเนี่ยมันอยู่ในตัวแพ็กเกจครับ มันจะลบหรือแก้ไขยาก ดังนั้นเราต้องทำการสร้าง reference ให้กับโฟลเดอร์ script ที่เราจะสร้างอะไรบางอย่างลงใน เวลาเราเขียนโค้ดต่างๆมาเนี่ย มันจะไปดึง reference ของตัวแพ็กเกจได้ครับผม สร้างโฟลเดอร์ script มาแล้วนะครับ คลิกขวานะครับ create assembly definition reference ครับ เพื่อไปดึง reference ของ WebXR มาใช้งานนะครับ กดนะฮะ ตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่า X R game แล้วกัน ตั้งชื่อว่า X R game นะครับ X R game จริงๆ ชื่ออะไรก็ได้นะฮะ ชื่อ X R game เลื่อนมาที่ inspector ครับ assembly definition กดที่จุดข้างหลังมัน เลื่อนไปหาคำว่า WebXR นี่เจอละ ดับเบิลคลิกครับ กด apply ตอนนี้สคริปต์ที่อยู่ในโฟลเดอร์สคริปต์นะครับ จะสามารถดึง namespace ของ WebXR มาใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในบทเรียนต่อไปนะครับผม ตรงนี้บทเรียนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ เราสามารถที่จะ file build setting แล้วก็ build ไปไว้ที่โฟลเดอร์ A House of Madness ที่เราสร้างไว้เมื่อครู่นี้ได้เลยครับผม ก็คือ แซม เนาะผมไว้ในนี้ แล้วก็อยู่ใน htdoc แล้วก็ A House of Madness ครับผม select folder แล้วลองรอให้มัน build ครับ ระหว่างนี้ก็เสร็จของคลิปนี้แล้วครับ รอคลิปต่อไปคือการ control เรียก reference ของ WebXR ให้มันใช้งานได้ผ่านตัวแว่น vr ของเรา หรือถ้าใครไม่มีแว่นก็เปิดตัวเบราว์เซอร์มารันได้นั่นเองครับผม